ดีดี ดี not ดี
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบ <laughs> อุนเมีย เมีย เมียดีเมียดี not ดีเมีย
ดี
เมีย ขยะสวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้ามาทำไมมาทำไมเพื่อนๆเข้าสวนเหมือนเดิมนะคะ เออ รดน้ำผักรดน้ำผักแล้วเมื่อกี้เดินผ่านมาเห็นดอกหญ้ามันสวยเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูมันสวยอีกแบบหนึ่งนะเพื่อนๆมีหลายอย่างเนี่ยดอกหญ้าธรรมดาเนี่ยแหละไม่ใช่ดอกไม้นะ เนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เห็นไหมเพื่อนๆดอกหญ้าเขาก็มีความสวยงามของเขาแตกต่างกันไป นะ นี่เห็นไหม คนเมืองกรุงไม่เคยเห็นหรอกดอกหญ้าเนี่ย เห็นไหม มันก็มีหลายหลายอย่างเนาะเพื่อนๆดูนี่ อันนี้ก็เขาก็จะมีเป็นหมวดเป็นหมู่อันนี้แค่มันผสมกันเฉยๆนะ ถ้าถ้าถ้ามันมีแต่ดงอันนี้มันก็จะดูดิ นี่เห็นไหม แม้แต่ดอกหญ้าเขาก็มีเสน่ห์ของเขาไปในตัวนะคะ นี่ เห็นไหมล่ะเพื่อนๆมันก็สวยดูดิข้างล่างนะมันก็มีดอกสีชมพูเนอะ เอ้ยเห็นไหมเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะไปดูตรงนั้นอีกตรงนั้นก็อีกแบบหนึ่งนี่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 เพื่อนๆนี่ไงนี่ อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งอีกดูดิ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมข้างบนมันก็จะเป็น ข้างบนมันก็จะเป็นมาแบบนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นสวยแบบยายหรือเปล่าเห็นไหมเพื่อนๆยายเพิ่งสังเกตมาเมื่อกี้ตอนรดน้ำผักนะเดินกลับมาปิดน้ำ เดินกลับมาปิดน้ำเฮ้ยว่าดู ว้ามันสวยอ่ะ มองไปข้างล่างนะเห็นไหม มันก็มีดอกสีม่วงสีชมพูสีอะไร เห็นไหมสีเหลืองเห็นไหม ม่วงเหลืองชมพูนี่เห็นไหม คนเรานะถ้ารู้จักมองให้มันสวยมันก็สวย <laughs> มองให้มันรกมันก็รก ถ้ามองให้มัน เป็นธรรมชาติมันก็สวยเห็นไหมอุ้ยนี่ เพื่อนดูดิ มันดีอย่างอยู่นะเพื่อนๆมันไม่มีงูมันไม่มีสัตว์มีพิษนะเพื่อนๆมันก็ดูแบบ มันก็ดูธรรมชาติสวยงาม ถ้าเป็นบ้านเรารกๆอย่างนี้ก็เดินไปก็เสียวเสียวขาเสียวอะไรอย่างนี้เนาะ อยู่ส่วนอยู่ทางนี้นะสบาย นะ นี่ เห็นไหม นะ เนี่ยสีขาวสีอะไรก็มี เห็นไหมนี่ ลุกขึ้นลุกขึ้นนี่นะคะพอลุกขึ้นดูอันนี้มาตรงนี้มาดงอะไรก็ไม่รู้นี่ไม่เคยเห็นนะ ปีนี้มาแปลก นี่ อันนี้ก็ได้จะออกดอกเป็นสีขาวนี่เขายังไม่ได้ออกดอกนี่เห็นไหม ไม่รู้ว่าเขากินกันหรือเปล่ายายไม่แน่ใจอันนี้นะเนี่ยไอตัวเนี้ย ใช่กระเฉดใช่กระถินอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะไม่พูดเฉยๆนะแต่ปีนี้เยอะ ผิดปกติ ทุกปีไม่มีนะ แต่ปีนี้หญ้าบ้านยายจะ <laughs> ไม่ได้เลี้ยงแกะแต่หญ้าก็จะเยอะผิดปกติแฟนพ่อแฟนยายเอาปุ๋ยมาใส่เป็นบางอย่างเป็นบางที่นะตรงนี้ ตรงนี้นะ สงสัย ตรงที่ยายสร้างบ้านแล้วมั้งโอ้ยเดินเหยียบเห็นไหมมันก็ไม่สวยนะพอไปเดินเหยียบ ตรงนี้เป็นบ้าน <laughs> บ้านอีโกอีโกลอีโกยายนะเนี่ยบ้านหิมะ นะ บ้านหิมะ นะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวไปข้างหน้าเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูเนี่ยดอกดอกแบบนี้แบบนี้ ดูสีข้างล่างก็จะเป็นดอกไม้สีชมพูอันนี้ไม่ได้ใส่ไม่ได้ถ่ายสวน <laughs> ไม่ได้ถ่ายสวนเดี๋ยวไปดูช่องนู้น เดี๋ยวไปดูช่องนู้นแป๊บหนึ่ง มาดูช่องนี้ ดอกไม้บางอย่างมันก็ยังไม่ออกดอกนะเพื่อนๆนี่ ช่องนี้จะ นี่ไงอันนี้ก็สี ดอกไม้สีม่วง อันนี้เข้าสวนแต่ไทย อันนี้สีเหลืองแต่ยังไม่บานนี่เห็นไหมถ้ามองให้เออถ้าเรามองเดินผ่านๆเราไม่รู้เรื่องหรอกแต่ถ้าเรามาดู แบบให้มันจริงจังเนี่ยมันก็โอ้โห มันยังไม่บานนะเนี่ย นะ ดูดิ อันนี้ก็อีกต่างหากนี่ เห็นไหมนี่ <laughs> นะเพื่อนๆ เออเอ้ย แล้วมันก็จะมีผีเสื้อมีอะไรมาตอม เนี่ยอันนี้ก็ ยังไม่ออกดอกนะคะโอ้ย เพราะส่วนมากไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะ หญ้าหรือผักหรืออะไรส่วนมากเขาก็จะออกดอกอะเนาะทุกอย่างอะเนี่ยส่วนนี้ก็จะออกดอกเป็นสีม่วงๆนี่แต่เขายังไม่ออกดอกเนาะเพื่อน เฮ้ยอะไรออกดอกสีเหลืองอะเนี่ย ไม่รู้อะ นี่เห็นไหมอันนี้ก็คือดอกหญ้านะคะ มีอันนี้ก็ดอกดอกหญ้าอีกอีกอย่างหนึ่งเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมนี่ มันก็สวยไปของแบบของเขานี่ ยายจะขอเก็บรวมๆกันหลายๆอย่างดอกหญ้า ว่าจะเก็บรวมกันใหญ่ๆยังไม่ได้ <laughs> มันมันมันดึงออกมาทั้งรากนะนี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจออีกแล้วนี่นะคะอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆนี่ คิดดูนะถ้ามันร่วงลงมา มันแก่มันร่วงลงมาคิดดูในสวนยายนะในสวนผักยายนะจะขนาดไหน นี่อีกอันนึง นี่อีกอันนึงนะคะนี่ เห็นไหม เห็นหรือเปล่านี่ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าเห็นไหมเนี่ย เนาะเพื่อนๆ ก็ มองให้มันเป็นศิลปะมองให้มันเป็นความสวยงามมันก็สวยงามแต่ถ้าแค่จะมองแบบว่า มองแบบว่าอืมรกจังอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้อรรถรส นะเข้าใจไหมเพื่อนๆถ้าเรามองในให้มันเป็นศิลปะมองให้มันความเป็นความสวยงามมันก็จะสวยงามไปตามจิตใจเราเข้าใจ <laughs> สวยงามไปตามจิตใจเรา เห็นไหม นี่อันนี้มันก็ออกดอกคนละอย่างกันเห็นไหม อืม เห็นไหม เออ อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งนะนี่เห็นไหม ไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมไม่รู้กี่อย่างกี่ชนิด นี่อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งนี่นี่ ไม่รู้ว่ามันเห็นหรือเปล่านะยายแบบ ไม่ได้ตั้งใจถ่ายคลิปหรอกเพื่อนๆแต่พอพอเราเดินมาโอ้โห มันมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งอ่ะ อันนี้ อันนี้ดอกไอ้นั่น ดอกผักติ้วนะคะ นี่ นี่ดอกผักติ้ว นู่นเยอะแถวนี้ผักติ้วเยอะนี่ นะ แถวนี้ยาไม่ค่อยสวย นะ ยาไม่ค่อยสวย เดี๋ยวให้มันแดดดีๆเราก็จะตัดตากแห้งเลยแฟนยาย ก็ตากตากแห้งก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเพื่อนๆเพราะว่า ไม่มีแกะแต่ว่าจะบอกว่าหญ้าตากแห้งก็แพงนะเพื่อนๆแต่ว่าเราน้อยๆอย่างนี้มันไม่คุ้มเออไม่รู้จะแบบต้องมาม้วนมามัดมาอะไรเนี่ยมันไม่คุ้มที่จะขายเนาะ นี่นะเพื่อนๆ เห็นหรือเปล่านี่ก็อีกอย่างหนึ่งนะคะนี่ นี่กี่ชนิดไปแล้ว นี่ก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหม นะ ดูดิ นี่ก็ดอกหญ้านะคะเพื่อนๆดอกอะไรนะที่ว่าใบ เออบ้านเรา ที่ว่าถ้าถ้าเจอเออใบเขาสี่ใบ สี่ใบเขาเรียกเขาบอกว่าเออเขาเรียก อะไรนะมีโชคมีโชคอะนะ นี่เห็นไหม เขาอยู่เขามาอยู่โล่งๆแบบนี้เขาก็เลยออกดอกสวยนี่ไงใบเขานะเพื่อนๆนี่ไงก็บอกว่าถ้าสี่ใบจะมีโชค ไปอันนี้มันแค่สามเห็นไหมเนี่ยหน้าโรงรถยายเนี่ย จะไปตัดเขาทำไมเนี่ยถ้าเป็นข้างบ้านนะเอายามาฉีดเอ้ยเอายาฆ่าหญ้ามาฉีดหมดเลยนะเนี่ย แฟนยายไม่ฉีดยายเคยทำอยู่แล้วเพื่อนๆแถวเนี้ย ตอนยายมาใหม่ๆ ทั้งบริเวณเนี่ยยายแซะออกหมดเลยเอามีดนั่นแหละ มีดประจำตำแหน่งยายเนี่ยแหละ แซะหมดเลยนะเนี่ย แซะหมดไปถึงทางเดินรถนู่น <laughs> ทางรถทางล่างนู่น ผลสุดท้ายแค่ไม่เท่าไหร่เองมันก็ขึ้นเต็มเลยแต่แฟนยายก็บอกไม่ต้องทำไม่ต้องทำ แล้วก็ บางทีแฟนยายก็เอาเอา ตัดนะตัดออกแต่ว่าก็ จะตัดทำไมปล่อยไว้อย่างนี้มันก็สวยดีเห็นไหม อันนี้ก็มีดอกสีเหลืองนี่ ไปตรงกลางนู้นจะมีสีขาวบานหรือยังโอ้เดี๋ยวพาไปดูนั่นหน่อย นี่ไงสีขาวมันเริ่มบานแล้วนี่ เห็นไหม ไปตรงกลางนู่นเลยปล่อยไว้ เนี่ย นู่น ลงไปถึงข้างล่างเลย นะ นี่ สีขาว อืม ดูแถวนี้ ยายเพิ่งเกี่ยวหญ้า <coughs> เพิ่งเกี่ยวหญ้าออกจากต้นโบตันดูดูดูอีกทีเพื่อนๆวันนั้นจำได้ไหม ไม่ถึงเดือนเลยนี่ <laughs> เกี่ยวออกจากต้นโบตัน นะ ไปยายจะเข้าสวนพอดีไป มาเจอดอกหญ้าได้ถ่ายดอกหญ้าให้ดูเลย ยายไม่รู้ว่ามัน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 มองเห็นสวยเหมือนยายหรือเปล่านะ ของจริงอะนะ เออนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้มาดูตรงนี้หน่อย <laughs> นี่มันขึ้นเองนะสงสัยที่ที่เคยให้อาหาร ที่เคยให้อาหารแกะ หรือว่าเขา นกคาบมาไม่ใช่หรอกให้อาหารแกะ ดู <laughs> นี่ อันนี้คือ ยายไม่แน่ใจนะ เขาเรียกว่าอะไร จะว่าข้าวไม่ไม่ใช่ข้าวสาลีนะข้าวสาลีก็อีกอย่างหนึ่ง มันมีข้าวบาเล่ก็อีกอย่างหนึ่งข้าวโอ๊ตหรือเปล่าเพื่อนๆน่าจะเป็นข้าวโอ๊ตนี่เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวยายได้ใช่ยายได้กลับเมืองไทยจะลองเอาข้าวบ้านเรามาปลูกดูดิ นี่นี่ เห็นไหมสวยนะ เดี๋ยวมันแก่เดี๋ยวได้สั่งแฟนยายไม่ให้ตัดเดี๋ยวยายจะตัดตากแห้งไว้ไปทำเอ่อ ไว้จัดช่อดอกไม้ช่ออะไรเนาะนี่ นี่ สวยอ่ะสวยนะสวยนะเพื่อนๆนี่ ขึ้นเต็มเลยนะเนี่ยนี่ นี่เขาทั้งนั้นเลยนี่ เออแรงๆเขาก็ขึ้น นี่เต็มเลยตรงนี้ ไป ไป <laughs> โอ้ยไม่รู้ว่าคลิปยาวแค่ไหนแล้วนะเพื่อนๆยายๆขอยายจะเอาแครอทมาเสริม จะเอาแครอทมาเสริมหน่อยเพาะแครอทไว้ในกระถาง อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆดูดิ นี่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  นี่อีกอย่างหนึ่งเห็นไหม นี่ ดูดิดอกหญ้า เดี๋ยววันหลังยายจะเอากรรไกรมาตัด ตัดตากแห้งไว้ เนาะ เนี่ยไอ้สวยๆอย่างนี้ตัดตากแห้งไว้เผื่อ เผื่อจัด จัดช่อดอกไม้เอาไปให้คนอื่นเขา ไปขึ้นที่บ้านเขา นี่ตรงนี้ก็เออพื้นพื้นแผ่นเดียวกันไปเลยนี่เห็นไหม มันไม่มีตัวอื่นมาผสมเลย มันก็ของมันทั้งนั้นเลยนี่ จะเป็นอย่างเงี้ยนี่ เล็กๆจะเป็นเล็กๆมันไม่ใหญ่ เต็มไปเลย มีหลายพันหลายอย่างนะยา ดูดิ อันนี้ อันนี้ ตอนเขายังไม่ออกดอกเขาไอ้ตอนเขาไม่บานเขาอย่างเงี้ยพอบานมาแล้วก็ออกชมพูชมพูนี่ เห็นไหมนี่ ส่วนตัวนี้ ยังไม่บานนะเนี่ยยังตุ่มๆอยู่ แต่พวกนี้เนี่ย แกะ แกะก็ชอบกินนะเพราะว่า มันเป็นเมล็ดนะเข้าใจไหมมันก็เหมือนเมล็ดข้าวเหมือนอะไรนะนี่ แกะเขาก็จะกินนี่ ไก่ไม่รู้นะกระต่ายก็กินเนี่ยกระต่าย ชอบกิน นะ ไปเพื่อนๆเสร็จแล้ว ห้าโมงแล้วห้าโมงกว่าเดี๋ยวยายจะ ตัดหน่อไม้ฝรั่ง เอาไปส่งลูกค้า วันนี้ เริ่มเล่นเริ่มไปเดินเอ่ออะไรนะที่ยายไปเดินเล่นกับเพื่อนๆวันนี้วันแรก เนาะ เอาหน่อไม้ฝรั่งไปส่งแล้วก็จะไปเดินเล่นต่อ นะ นี่สวยไหมเริ่มบานแล้วดอกไม้ยาย มันพี่เมินเข้ามาสำรวจละ พี่เมินมาสำรวจสวนยายละ ดีดี ดี not ดี
Hasi Basi.
ห้าสิบ <laughs> อุนเมีย เมีย เมียดีเมียดี
Hallo.
not ดีเมีย
Die.
เมีย ขยัน
Der Hut ist okay, ja, der ist die. Hut.
เมียขยัน <laughs> บอกว่าเมียดีก็บอกหมวกหมวกดีหมวก หมวกดี บอกให้พูดว่าเมียขยันไหมนี่หมวกดี ไปไปเพื่อนๆเดี๋ยวยายขอตัดหน่อไม้ฝรั่งเดี๋ยวจะพาไปขายหน่อไม้ฝรั่งต้องไปอาบน้ำอีก บ๊ายบายคิดถึงคิดถึง